หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ชินจังหลายตู้เลย ตู้ที่หนึ่งนี่พ่อแบงค์รู้จักชีโร่ อุ้ย อันนี้ก็น่ารัก
เออ
ไหนอีกไหนอีก อุ้ยชินจังแหวนบิง
นี่ อันนี้ก็มีพ่อ
ชินจังแหวน อันนี้ชินจังทาเล็บต้องให้แม่ อันนี้ชินจังอะไร ชีโร่
ซีโร่ที่ชินจังเป็นซีโร่
อันนี้อะไร อุ้ยนาฬิกา
ใช่นาฬิกาที่มันแบบ
นาฬิกา
แล้วมันก็มีไฟ
หุ้ย เอาอันนี้ก่อนเลยไหม
ได้มันมีช็อกโกบีด้วย
อ่ะ ให้เด็กๆเลือกเองดีกว่า บิงเอาอันไหนครับ
300เหรอ
3 เหรียญครับ เอาแล้วน้องบิงกำลังจะลุ้น บิงบอกก่อนสิว่าอยากได้อันไหน
หนูอยากได้ชินจังช็อกีโกบี
มีช็อกโกบ ชินจัง
ผู้ใหญ่
อันนี้อะไรครูใหญ่โอ้ย อันนี้หน้ากากแอคชั่น
แล้วก็
บิ
ไม่ใช่
งพ่ออยากได้อันนี้
คืออะไรนะ
อันนี้ก็ได้นะ เนเน่จังเนี่ยใช่ปะ
ไม่ใช่
อ๋อ
นี่
ไอจัง
ไม่ใช
เอ้าชื่ออะไรอ่ะ
่ ไอจังเอ้ยหิมะจัง
หิมะโอเคอ่ะ กดเลย กดเลย ใส่ไปกี่อันละ
แขนกันดั้มไม่ใส่เลย
1 2
ใช่เหรอ
3เอาละครับ บิงเริ่มแล้ว วิเก่งมากบิง เอาแล้วบิงเริ่มแล้ว ขอให้ได้ชินจังสีน้ำเงินนะครับ ได้อะไร อุ้ยยังไม่รู้นะเราต้องแกะ
เหมือนชินจังเอ้ยผู้ใหญ่
ครูใหญ่เหรอ
ใช่
น้องบิงได้ครูใหญ่
เห็นผม เออผมแล้วรู้เลย
ครูใหญ่
แกะเลยไหม
แกะเลย เราได้ครูใหญ่
หนูมีสิทธิ์เดียว
นาฬิกาครูใหญ่ สวยอ่ะ
อยากด้วยอุ้ยอันใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ อ่ะถืออันนี้ก่อน เดี๋ยวพ่อแกะให้ ไบร์ทถือให้หน่อยครับ พ่อจะแกะนาฬิกาครูใหญ่ให้เพื่อนๆดู นี่นาฬิกาครูใหญ่ มีนาฬิกาจริงไหม เอานะ พร้อมนะ <laughs> ครูใหญ่ใส่แว่น
ผู้ใหญ่
อุ้ยไฟเปลี่ยนด้วย
อุ้ย เอา
ถ้าเป็น
ไปเล่นตอนกลางคืนได้ โอเค
ถ้าคืนถ้าข้างนอกเห็นเลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราใส่ข้อมือบิงให้
ถ้าข้างนอกมืดอยู่ด้วย
ได้แล้วครับ นาฬิกาชินจัง แต่ว่าน้องบิงได้ครูใหญ่นะครูใหญ่ก็ชอบใช่ไหมชอบทุกคนเลยถ้าเป็นชินจังอ่ะ
พ่อมันมีหลายอันเลยนะน่ะ
ต่อไปน้องไบร์ทได้เลือกแล้วครับ น้องไบร์ทอยากได้ตู้ไหน แต่พ่อแบงค์ขอให้เป็นตู้ชินจังนะ ดูสิน้องไบร์ทอยากได้ตัวไหนครับ น้องไบร์ทเลือกได้แล้วนะครับ ตัวที่หนึ่งที่น้องไบร์ทอยากกดก็คือ อันนี้เหรอ เป็นชินจังอีกแล้ว อุ้ยน่ารักทุกตัวเลย มีหลายตัวเลยอ่ะ อ่ะ ใส่เลยครับ
นี่ใช่ไหม
ใช่3 เหรียญ ไบร์ทอยากได้ตัวไหน
อยากได้ชินจังอยู่แล้วแล้วก็มากาโอะคุง
ตัวนี้ใช่ไหม ชินจังแล้วก็อันนี้ใช่ไหม
ไม่อันตัวสุดท้าย
อ๋อ ทุกคนลุ้นให้น้องไบร์ทได้สีน้ำตาลกับสีเขียวครับ สีน้ำตาลกับสีเขียวนะ แต่ไบร์ทได้สีชมพู โบจังอีกแล้ว <laughs> น้องไบร์ทสนิทน้องไบร์ทสนิทกับโบจัง น้องไบร์ทคลิปนี้ไบร์ทได้โบจัง2ตัวแล้ว อุ้ย
สามตัวแล้ว
ไบร์ทได้โบจังอีกแล้ว พี่ไบร์ทได้โบจัง เปิด หยิบออกมา โบจังครับทุกคน โบจังก็คือหัวไข่
ไดโนเสาร์
โบจังใส่ชุดไดโนเสาร์ อุ้ยโบจังมีน้ำมูกจริงๆด้วย เป็นแบบนี้ครับทุกคน โบจังจากเรื่องชินจัง เป็นเพื่อนๆเป็นแก๊งเพื่อนของชินจัง
พ่อมันเป็นแบบนี้
อ๋อ นี่ ทำอย่างนี้ แล้วพอเงย
ได้พูดจังอีกแล้ว
อ่ะ ไปร้านต่อไป ที่นี่นะครับ ตู้กดกาชาปองเยอะมากๆ มีตั้งแต่สากกระเบือ ยันเรือรบ ไม่คิดเจออะไรอีกแล้ว ชินจังเหรอ วันนี้เรามาตามหาชินจัง อ๋อ Toy Story อุ้ยนึกว่าชินจัง อ๋อชินจังอยู่นี่
ชินจังตอนเด็ก
ชินจังตอนเด็กใช่
แล้วก็เรืองแสงด้วย
ตัวเรืองแสงได้ แล้วก็มี Toy Story ครับ อุ้ย Toy Story น่ารักอ่ะ
ใช่ใช่แต่ว่ามีเอเลี่ยน
เป็นแบบ เป็นเนื้องานจริงเลยอ่ะ ทุกคน ร้านนี้จะเป็นร้านแบบน่ารักน่ารัก เนี่ยดูสิ เป็นร้านแบบน่ารัก
ที่แบบไปกัน
ไม่เอาเหรอตู้คีบอ่ะ เฟรนช์ฟราย ตู้คีบเฟรนช์ฟราย
มันไฟนั้นเลยใช่ไหม
เออ ตู้คีบเฟรนช์ฟรายไหนลองหยอดสิพ่ออยากคีบ เอาแล้วพ่อกดแล้ว แล้วกดอะไรอีก อ้าว ไม่ได้อะไรเลย อุ้ย เจอชินจังอีกแล้ว
พี่ไอ้ถ้าพี่ไอ้ได้มออีกอ่ะ
เฮ้ย ชินจังอันนี้ก็สวยนะ กดเลย กดเลย
ได้ไหม
สามเหรียญ
3 เหรียญใส่เลย ขอให้ไบร์ทได้โบ เอาโบจังไปตลอดเลย อุ้ย อุ้ย กิ้งกิ้ง โอ้ยตัวจิ๋วเหรอ เป็นตัวจิ๋ว ฮะ secret ชินจังระวังเจ็บ เดี๋ยวระวังเจ็บ ต้องให้พ่อหยิบให้ เอานะ เปิดแล้วนะ 1 2 3 ชินจัง ได้ชินจังสักที
ชินกับโบ
ชินจังกับโบจังไปได้ไบเก็บให้ครบทุกคอลเลคชันเลย ชินจังโบจังไอจังคาซึมะคุง แล้วก็
เนเน่จัง
เนเน่จัง
ซาโอะคุง
ไม่กิฟขึ้นไปแล้ว นี่มันเมืองแห่งชินจัง เมืองนี้มีแต่ชินจัง ฮะชินจังใกล้ล่วงแล้วเหรอ
ได้ไหมอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิสองเหรียญเองใบหยอดใบหยอด ใบหยอด
ไม่อ่ะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ขอให้ได้ ใครก็ได้เลยใครก็ได้ใครก็ได้ กดเองเลยกดเอง เอาแล้วครับตู้คีบชินจังครับ ตู้นี้มีแต่ชินจังอ่ะ ขอให้ได้ขอให้ได้อุ้ยได้หลายตัวเลยเหรอ อ้าว โอ้เสียใจไม่เป็นไรเราไปเอากาชาปองดีกว่าไม่เป็นไรมาเอาตังมา พ่อชอบกินมาม่าพ่อขอ2 เหรียญ
ไม่มีเหรียญหนูมี 1 เหรียญ
บิ งมีกี่เหรียญ
4
มา ให้พ่อกินมาม่าหน่อย หยอดลงไปเลยครับ หยอดกี่เหรียญนะแม่2 เหรียญเนาะ
วันเพได้เลย
ขอให้ได้ขอให้โดนกดให้พ่อเลย1 2ปั้งไป1 2ปั้ง
หนูไม่รู้อ่ะ
อุ้ยได้
ว่ามันลงหนูไม่รู้ว่ามันลงหนูยังไม่รู้เลยว่า
ได้อุ้ย
พ่อแบงค์ หนูยังไม่รู้
กดอีกกดอีก
ได้เหรอ
กดอีก กดสิ อุ้ยกดอีก
ได้เหรอ
กดอีก โอ้หมดแล้ว
เมื่อกี้หนูไม่รู้ว่าอันนี้มันจะลง
ใช่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ไม่เห็นเป็นอะไรเลย เก่งมากแล้ว นาฬิกาคุณครูใหญ่ เราเจอแล้วครับตู้กดกระชับปองสำหรับเด็กผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นลิปสติกทาแก้มแต่งหน้าแต่งตาบิงเอาเซตใหญ่เลยบิงเอานี้เลย
อยากได้นี้
ใช่ บิงลิปสติกเหรอ แม่จะพูดตรงไปทั้งหมดไม่ได้
พ่อแบงค์
ได้ครับ สวัสดีครับพอได้ยินเสียงพ่อแบงค์แน่เลย ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ใช่ใช่ปะ ขอบคุณครับ อะไรอะไรได้อะไร
ได้เหมือนพี่ไบร์ท
เอาซ้ำกันหนอโอ้โห
รถแม่เลยแม่เลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอันนึง
ไม่พอ
เอาทำไมมันซ้ำกันน่ะอะไรก็ได้
กดอีกได้ไหม
เหลือเหรียญเดียว
นะ อะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำอ่ะ ไปหาตู้อื่นมั่ง น้องไบร์ทเจอแบบ
ไข่อะไรอ่ะ
บีบๆเหรอเป็นแค่แบบบีบๆอ่ะลองดูครับ
ใช่
ไบร์ทเอาสีอะไรดีสีโกไปเลย โอเค สีทองไข่ทองคำทุกคนตู้กระชับปองไข่ทองคำออกมาแล้ว
อุ้ยได้
ทองคำเหรอ เฮ้ย ได้ไข่ทองคำ มาแกะมาแกะแกะเลยแกะเลย
เราได้สีทองอิวทำไมเป็นงั้นล่ะไบร์ท
โอ้มันต้องบีบบีบแม่เขาต้องแต่งตรงได้อุ้ยบีบนุ่ม
พ่อบีบก่อนเพื่อนเลยอะ
อุ้ย มันแบบ
เป็นยังไง
แล้วมันจะคืนตัวไหมอะ
คืน
ทุกคนเราเจอกาชาปองที่น้องบิงชอบอันสุดท้ายเป็นกาชาปองนี่
สี่เลยอ่ะ
เหมือนจะตัวนุ่มนะ
สี่เลย
สี่เลยสี่หมดเลยอ่ะ
สี่ใช่ สี่หมดเลยอุ้ยอันนี้ก็น่ารักสัตว์น้ำทะเล
พ่อแบงค์หนูขออย่างนี้ได้ไหม
อ่ะอันสุดท้ายเลยนะครับ
นั่นแบ่งกันเล่นก็ได้
อันนี้อันสุดท้ายนะอ่ะเอาอันเดียวไปแบ่งกันเล่น
เอาอะไรดีอะบิง
เลือกกันเลือกกัน
นี่อันนี้
เลือกกันเองเลือกกันเอง
นี่เลย
เลือกกันเองเลยนะแบ่งกันเล่นเองเลยนะตามใจบิงตามใจไบร์ทเลย เอาแล้วนี่น้องสาวให้น้องสาวกด ขอให้ได้เป็นไอศครีมหรือไม่ก็
อยากได้หมดเลยเลือกได้นิ้ง
นี่อยากได้อันแรกใช่ บิง
แม่ว่าได้ไอศครีมแน่เลย
หุยได้ตัวใหญ่
ไอศครีมถ้วย
หุยสีน้ำตาล
อัน นี้
สีน้ำตาลอันไหนอะน้ำตาล
สีน้ำตาล
อันนั้น
อันนี้
อัน
ข้าวแกงกะหรี่
ข้าวแกงกะหรี่บิงอยากกินพอดีเลย <laughs> ดูนะบิงดูบิงเต้นดูบิงเต้นอ่ะแม่แกข้าวแกงกะหรี่นะ1 2 3
เฮ้ยตรงนี้มันข้าวเลย
ข้าวแกงกะหรี่อยู่ในจานตรงนี้ข้าวตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้มันจะ
กะหรี่ส่วนตรงนี้เป็นไก่ทอดไปเราไปเล่นกันดีกว่า
แต่ตรงนี้เป็นคนหล่อ
แหว
ข้าวแกงกะหรี่
ไปกินข้าวที่ห้องกันดีกว่าไป น้องไบร์ทข้ามเก่งเลยอ่ะไบร์ทเดินเป็นเหมือนคนญี่ปุ่นแหละ งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
เพื่อนกดติดตามกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย